ครับหลอกมันเลย แชร์ลูกโซ่ไหมหลอกไหม
กันเยอะ
อะไรครับ
ไม่ได้ทำ กำลังคิดอยู่
กำลังคิดอยู่ <laughs> อ่ะเสื้อส้มว่าไงมีอะไรบ้าง คำถาม ได้จริงเปล่ามีคนทำได้ยังแชร์ลูกโซ่เปล่าโดนหลอกไหม
ไม่ชอบงานแบบนี้ค่ะพี่
ไม่ชอบงานแบบนี้ก็อย่าทำดีครับ ไม่ได้เอามีดจี้ปืนบังคับให้มาทำนี่ครับ ไม่ชอบงานแบบนี้
บอกให้หนูมาเองได้ เดี๋ยวหนูมาเอง
มีอะไรไหมครับ
ให้ได้ก่อนเดี๋ยวจะทำ
เออให้ได้ก่อนโอ้นี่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 
ใช่ หนูกำลังคิดอยู่นี่เลย
เจ็บจี๊ดเลยเจ็บจี๊ดเลยเจ็บจี๊ดเลย
กำลังจะพูดอยู่พอดีเลย
อืม
ให้ได้ก่อน
ได้ยังได้แล้วค่อยมาชวน
ให้ ให้เธอไปทำก่อนแล้วได้แล้วค่อยว่ากัน
อ่า อ่าได้ก่อน
อันนี้ใหม่
ได้ก่อน ได้ก่อนค่อยมาชวน แล้วลืมคำถามนี้ไปได้ไง เป็นไงเจ็บจี๊ดไหม <laughs>
อันนี้คำถามหนึ่งไม่ชอบชวนคนไม่ชอบคุยกับใคร
ก็อย่าคุยกับใครครับ
เขาเกิดมาแบบนี้
แต่ส่วนใหญ่จะเจอแบบเข้ามาแล้วพูดไม่หยุดเลยอะ ไม่ชอบชวนคนนะครับ ก็คือไม่ชอบงานลักษณะแบบนี้คือไม่ชอบคุยกับคน ไม่ชอบคุยไม่ชอบชวน
ได้ก่อนเถอะค่อยมา
มีอะไรอีกไหม
จะทำยังไงให้หกคนเขาทำเหมือนกันกับเรา
เออ คลายลิ้นออกมาก่อน ฟังไม่ชัดคลายลิ้นออกมาก่อน ลิ้นมันใหญ่ไป ทำยังไงให้6คนทำเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
มีอะไรไหมครับเนี่ย7ข้อแล้วนะ หมดยัง
เดี๋ยวนะ
อ่ะ ข้อที่1เนี่ยโดนแน่ๆครับ มันจะจริงเหรอมันจะชัวร์เหรอ ถ้าเกิดทำไปแล้วมันไม่ได้ทำไมเสียคนนะเสียเพื่อนนะ ข้อที่1ตอบไงดีเมฆ
<laughs> ได้จริงไหมจริงครับแต่ว่าวันเนี้ยต้องถามพี่ก่อนว่าที่พี่กังวลใจเนี่ยพี่กลัวว่าทำตามโครงสร้างแล้ว5
ครับ
เดือนมันไม่ได้200,000หรือว่ากลัวว่าบริษัทจ่ายไม่ได้จริง
ต้องถามก่อนนะคำว่าจริงของเขาหมายถึงอะไร มันมี2ความหมายนะครับ จริงเหรอจริงนี่หมายถึงว่า5เดือนไม่ได้200,000จริงเหรอหรือได้200,000แล้วบริษัทจ่ายจริงเหรอมันมี2ความหมายครับ มันไม่เหมือนกันต้องถามก่อน จริงๆคนถามก็ไม่ได้คิดเงี้ยแต่เราบอกไว้ก่อน พอเราถามปุ๊บ2อย่างเลย <laughs> อ่ะทีนี้มาดูครับว่าจริงไหม ไอ้เรื่องจริงเนี่ยจริงครับ เพราะว่าโครงสร้างมันถูก fix ไว้แล้วครับ มันเป็นโครงสร้างที่ fix ไว้แล้ว พี่ลองสังเกตนะครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยไม่มีใครชวนเกิน6คน ทุกคนชวน6คนในเดือนแรกเดือนเดียวเหมือนกันทั้งหมดเลย แล้วก็ในแต่ละเดือนไม่มีใครสร้างยอดเกินเดือนละ600เลย เพราะฉะนั้นเมื่อจำนวนคน fix ได้ยอดขาย fix ได้ 200,000 ก็เลยถูก fix ว่าต้องเกิดขึ้นในระยะเวลา5เดือน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงบอกว่า อย่าสร้างยอดขายเกินเดือนละ600ถ้า6คนรู้ว่าสร้างยอดแค่เดือนละ600แล้ว5เดือนมี 200,000 6คนทำไหมครับ
ทำค่ะ
ทำได้ทุกเดือนไหม
ได้
ได้ทุกเดือน เพราะฉะนั้น 200,000 เกิดขึ้นใน5เดือนชัวร์ๆครับ แล้วก็วิธีการจ่ายครับ ไม่ต้องรอครบ 200,000 ตั้งแต่300ถอนได้เลยถอนก่อนรับสินค้าอีก ถ้าถอนเงินได้ก่อน 200,000 แล้วถอนก่อนรับสินค้าพี่ต้องกังวลไหมครับ
ไม่
เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้คือจริงหรือยัง
จริง
จริง รู้วิธีตอบยังครับ
รู้แล้ว
โอเค ข้อที่1ผ่านไป ข้อที่2มีคนทำได้หรือยัง เนี่ยเจ็บจี๊ดเลยนะ นี่
ค่ะ
มีคนทำได้หรือยัง ไงดีล่ะทีเนี้ย เอาดิ
TGL อะค่ะพี่ตูนเปิดมา3ปีแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนอะโครงสร้างยังสเปะสปะมันก็ไม่ต่างจากโครงสร้างของรูปแบบเครือข่ายอื่น
ก็คือของเราเนี่ยเปิดมาพฤษภาเนี่ยครบ3ปี แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือบอกตรงว่า มันเป็นโครงสร้างที่มันสเปะสปะ มันไม่มีจุดเด่น มันไม่มีจุดขาย แล้วมันไม่ได้ fix ครับ มันเหมือนจะง่ายแต่มันก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียว มันก็เลยทำยาก เราก็เลยมาคิดว่าจะทำยังไงให้มันทำง่ายขึ้น มันสามารถทำได้จริงๆ สุดท้ายก็มาตกผลึกก็คือออกมาเป็นตัวโปรเจกต์ทีก็คือต้นแบบเนี่ย เราเอามาจากเรื่องของกฎทวีคูณครับ หลังจากที่ออกมาเป็นโปรเจกต์ทีได้เสร็จปุ๊บเนี่ยทีเนี้ยครับ ไอเนี้ย มีคนทำได้แล้ว 6 คนมีแล้ว 36 คนมีแล้ว 216 คนมีแล้ว รายได้ตามโครงสร้างเกิดขึ้นแล้วครับ แล้วก็หลายคนแล้วครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยทำได้จริง นะครับ แล้วก็เหตุผลที่เรามั่นใจเราเชื่อว่า TGL สามารถทำได้จริงและโตได้จริง เพราะว่า เราไม่ใช่บริษัทขายตรงที่เป็นบริษัทแรกในโลกครับ มีบริษัทที่เป็นรุ่นพี่เกิดก่อนเราเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่ปี 32 แล้วนี่ปี 68 ทั้งหมด 36 ปีแล้วนะครับ เรามีรุ่นพี่ที่เป็นบริษัทน้ำดีเป็นบริษัทสีขาวตั้งหลายบริษัทที่เขาอยู่มาก่อนทำมาก่อน โครงสร้างยากกว่า ชวนคนมากกว่า ขายของยอดขายก็มากกว่า เขายังสามารถประสบความสำเร็จมีรายได้หลายแสนบาทจนถึงหลักหลายล้านบาทตั้งหลายคน แต่โครงสร้างเราง่ายกว่าฟิกได้ด้วย แล้วเร็วกว่าง่ายกว่าด้วย เพราะฉะนั้นเป็นไปได้แน่นอนครับ ได้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่เคลียร์หรือมีคำถามเพิ่มก็อาจจะยกตัวอย่างเพิ่มเช่นพี่ก็ดูอย่างรถไฟฟ้า ตอนนี้รถไฟฟ้ารถ EV เนี่ยเต็มเลย แต่ต้นแบบมาจากไหนครับ ต้นแบบก็มาจากรถน้ำมัน ก็แก้ปัญหารถน้ำมันก็คือน้ำมันเนี่ย <coughs> มันใช้เงินสูงเติมน้ำมัน เฉลี่ยว่าเดือนนึงถ้าขับทุกวันทุกวันเฉลี่ยเดือนก็ประมาณสัก 6,000 ถึง 10,000 อ่ะ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นรถไฟฟ้าปุ๊บ เหลือเพียงแค่ 1,000 2,000 จ่ายแค่ค่าไฟ รถ EV ต้นแบบมันก็มาจากรถน้ำมันนั่นแหละครับ โปรเจกต์ทีต้นแบบก็มาจากรุ่นพี่ เพียงแต่เรารู้ว่าโครงสร้างมันเป็นโครงสร้างที่ดีเปลี่ยนชีวิตคนได้ แต่ที่มันเปลี่ยนชีวิตคนไม่ได้เพราะมันยาก เราก็เปลี่ยนจากเรื่องยากมาเป็นเรื่องง่าย แล้วมัน fix ไม่ได้ เราก็เปลี่ยนจาก fix ไม่ได้มาเป็นให้ fix ได้ มันก็เลยเกิดผลลัพธ์ได้จริง ไม่อย่างนั้นตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมาโปรเจกต์ทีไม่เติบโตเร็วขนาดนี้หรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนพูดคุยถามว่ามีคนทำได้หรือยัง รู้แนวทางในการตอบหรือยังครับ แล้วก็จุดเด่นของเราก็คือสั่งซื้อของปุ๊บเนี่ยเงินมันเด้งเข้าบัญชีทันที แล้วถอนได้เดี๋ยวนั้นทันที อย่างสมมุติ พี่ปลาเนี่ย สมมติพี่ปลาไปชวนพี่กบไปชวนพี่สมจิต พี่กบกาแฟ1กล่อง พี่สมจิต1กล่อง กล่องละ240เด้งเข้าพี่ทันที เกิน300พี่ถอนได้เดี๋ยวนั้นทันทีครับ เด้งเข้าปุ๊บให้พี่กบดูได้ให้พี่สมจิตดูได้ ถอนให้ดูก็ได้ครับ หลายคนก็ใช้วิธีการเนี้ยครับ เงินเด้งเข้าปุ๊บถอนโชว์ให้ดูเลย อะไรว่าของยังไม่ทันรับเลยเพิ่งจะสั่งเมื่อกี้เอง แต่ถอนเงินได้แล้วเขาไม่เคยเจอโครงสร้างแบบนี้ เพราะฉะนั้นความมั่นใจมันเกิดขึ้นความเชื่อมั่นเขาก็เกิดขึ้น มันก็ทำให้ทำธุรกิจง่ายขึ้น เราก็เลยเติบโต ครับ แชร์ลูกโซ่ไหม แชร์ลูกโซ่มันแยกกันยังไงอะ แชร์ลูกโซ่เป็นไง ใครเป็นเจ้าของคำถามครับ <laughs> แชร์ลูกโซ่หน้าตาเป็นไงบอกผมก่อน ผมไม่รู้จริงๆ
คือบอกต่อๆกันนะคะ
ชวนคนต่อๆกัน
ใช่ค่ะ
อะไรที่ชวนคนเนี่ยคือแชร์ลูกโซ่หมดอะ
ใช่
ใช่ไหม ชวนคนเท่ากับแชร์ มีอะไรอีกไหมครับ
คือถ้าได้ตังค์มาปุ๊บแล้วโดนโกงไปอะค่ะ
เช่น
ขายกาแฟ
ครับ
ขายของทุกอย่างอะค่ะที่ว่าโดนโกง
ก็คือได้เงินเขาไม่จ่าย
ใช่ค่ะ
ได้เงินเขาไม่ให้
ใช่
มีอะไรไหมครับ
หอบเงินหนี
หอบเงินหนี
ออกไปหนี
หอบเงินหนี
ใช่
โกงหอบเงินหนี มีอะไรครับ บังคับซื้อของไหม
ไม่
บังคับนะครับแชร์ลูกโซ่บังคับ
ไม่บังคับ
ใช่แชร์ลูกโซ่บังคับนะครับ
ครับ
บังคับเปิดบิล
ใช่บังคับ
เขาเรียกว่าเปิดบิลครับ แล้วไม่ได้มีราคาเดียวนะครับ
มีหลายราคา
มีเล็กมีกลางมีใหญ่ มีเล็กมีกลางมีใหญ่ครับแบ่งเป็นไซส์ครับไซส์เล็ก ไซส์กลางไซส์ใหญ่ สมมติไซส์เล็กเนี่ย10,000 10,000ให้เท่าไหร่ 10% ถ้าเป็นไซส์กลางสัก 30,000 ครับ 30% ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ 50,000 50%
นี่คือแชร์ลูกโซ่เหรอคะ เพราะมีเคยบางคนชวน แต่ไม่อยากเอาตอนนั้น
ครับก็คือทีนี้เราเคลียร์เป็นข้อๆก่อนนะครับก็คืออะไรที่ชวนคนเนี่ยเรียกว่าแชร์ลูกโซ่หมดอันนี้ต้องทำความเข้าใจอีกนิดนึงก็คือ เราจะตีความด้วยคำพูดว่าชวนเท่ากับแชร์อันนี้อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดและอาจจะทำให้เราเสียโอกาส ลองนึกในมุมย้อนกลับครับ อย่างธุรกิจที่เป็นธุรกิจเครือข่ายมีอะไรบ้างเซเว่นมีสาขาเดียวไหมครับ
ไม่
11,454 สาขาถ้าจำไม่ผิดนะครับ เซเว่นอ่ะ 11,400 กว่าสาขา เป็นเครือข่ายไหม
เป็น
เครือข่าย ของเราก็เครือข่ายแต่เราเครือข่ายเชิงรุกของเซเว่นเครือข่ายเชิงรับครับ เขาเปิดประตูแล้วก็รอเราเดินเข้าไปอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราเลยไม่รู้สึกว่าเราถูกชวนแต่เราเดินเข้าทุกวันเราจ่ายเงินทุกวันแต่เราได้ตังค์คืนไหมครับ
ไม่
ไม่ เพราะฉะนั้นชวนเท่ากับแชร์อันนี้ไม่ถูกต้องครับ อย่างปั๊มปตท.อย่างเงี้ยมีปั๊มเดียวไหมครับ
ไม่
ไม่
ไม่มีตั้งหลายร้อยก็เป็นเครือข่ายเหมือนกัน อย่างโทรศัพท์มือถือเครือข่ายไหมครับ เครือข่ายแต่เป็นเครือข่ายของคนอื่นไม่ใช่เครือข่ายของเรา ของเราก็เครือข่ายครับเราชวน6คนชวน6คนทยอยเพิ่มเพิ่มเพิ่มจนเป็น 37,448 คนก็เป็นเครือข่ายแต่เป็นเครือข่ายของเราครับ เครือข่ายของเราเราสร้างเองเราได้ตังค์เอง แต่เป็นเครือข่ายเซเว่นเราไม่ได้สร้างแต่เราจ่ายตังค์เราก็ไม่ได้ตังค์เราได้แค่ของ เครือข่ายปั๊มน้ำมันเราไม่ใช่เจ้าของเราก็ไม่ได้ตังค์เป็นเครือข่ายของคนอื่นไม่ใช่ของเรา เครือข่ายมือถือเราใช้มือถือก็จริงแต่เราจ่ายเงิน คนอื่นได้ตังค์ครับเราไม่ได้ตังค์เจ้าของเครือข่ายได้ตังค์ ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นชวนเท่ากับแชร์อันนี้ไม่ถูกต้อง แล้วก็ ขายของไม่ได้เงินโกงหอบเงินหนีอันนี้ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่แน่นอนครับ เพราะระบบมันวางแผนมาแบบนั้นอยู่แล้ว เราถึงได้บอกว่า เราถึงได้ตัดความกังวลก็คือมีตั้งแต่300ถอนได้เลยครับถอนก่อนรับสินค้าอีกเพื่อตัดความกังวลใจไม่ให้ไปซ้ำกับนี่ไงครับ มีใครถอนเงินไม่ได้ไหมครับ ไม่มีนะครับ ตั้งแต่เปิดมายังไม่มีนะ เปิดบิลไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ สมมุติวันนี้ถ้าชวนเพื่อนมาเปิดบิล 10,000 บริษัทจ่ายเรา 10% กับชวนเพื่อนมาแล้วเพื่อนจะซื้อ 50,000 ได้ 50% คำถามคือ ถ้าเราไปชวนเพื่อนเราอยากจะให้เพื่อนเปิดหมื่นหรือเปิด 50,000
50,000
ทำไมอ่ะ
ได้เปอร์เซ็นต์เยอะ
เพื่อนไม่มีตังค์ทำไงอ่ะ
เรื่องของเพื่อน
ฮะ
มีดจี้
เรื่องของเพื่อน
เอามา
ไปกู้มาก่อนเดี๋ยวก็ได้ตังค์คืน เห็นไหมครับ แตกต่างกันนะครับ แล้วหลังจากที่เราชวนเพื่อนมาเปิดบิลได้ตังค์เสร็จปุ๊บสมมติเรามีรายได้ขึ้นมา 100,000 บาท ชวนกี่คนไม่รู้แหละ แต่มีเงินมา 100,000 เงิน 100,000 เราไม่สามารถถอนได้ทันที มีเงื่อนไขในการถอนนะครับ ไม่เหมือนกัน ของเราไม่มีเงื่อนไขในการถอน แต่แชร์ลูกโซ่มีเงื่อนไขในการถอน เช่น มีเงินอยู่ในระบบ 100,000 บาทเนี่ย คุณจะถอนเงินใช่ไหม คุณต้องชวนคนเพิ่มอีกกี่คนถึงจะถอนได้ คุณต้องชวนคนมาเปิดบิลกี่คน คุณถึงจะถอนเงินได้ แล้วเงิน 100,000 บาทเขาไม่จ่ายเป็นเงินเต็มๆครับ เขาจะหักแบ่งเป็นคูปองครับ ไว้ซื้อค่าสินค้า คุณต้องมีแน่ๆประมาณ 30% ครับ ทำไมไม่ให้ก็เป็นเงินเรา ทำไมไม่ให้เราซื้อด้วยความสมัครใจ ทำไมต้องหักล่วงหน้า นี่แหละครับกลยุทธ์ของแชร์ลูกโซ่ แล้วพอมาเทียบกับโครงสร้างเราเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือน
ต่างกันฟ้ากับเหวเลย คนละเรื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าใช้คำว่าชวนเท่ากับแชร์มาปิดโอกาสของตัวเอง แต่เราจำเป็นต้องรู้ครับความแตกต่างระหว่างแชร์ลูกโซ่กับธุรกิจเครือข่าย มันมีความต่างที่ชัดเจนอยู่ อย่างน้อยๆ ถ้าเรายังไม่รู้จักโครงสร้างมันมากพอก็ต้องดูก่อนว่าบริษัทนั้นจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ควบคุมกฎทั้งหลายเขารับรองให้ไหม เราตรวจสอบตรงนี้ดูก่อน เพราะแชร์ลูกโซ่ 100% ครับ ไม่จดทะเบียน ไม่จดอย่ายุ่งครับ ของเราจดทะเบียนผ่านถูกต้องทุกอย่างครับ แล้วก็ของเรารู้สึกว่าจะต้องเจอคำถามนี้บ่อยเพราะว่าของเราเป็นธุรกิจเชิงรุก ธุรกิจของเรานะครับเป็นธุรกิจเชิงรุกซึ่งมันจะต่างกับธุรกิจเชิงรับครับ ธุรกิจในโลกนี้นะครับมี2แบบ 1 ก็คือแบบเชิงรับ 2 ก็คือเชิงรุกครับ เชิงรับก็คือธุรกิจร้านค้าทั่วๆไปที่เราเห็นนี่แหละครับ คือการที่เราเนี่ยเอาตัวเราเดินเข้าไปเพื่อจะซื้อของซื้อการบริการจากเขา อันนั้นเขาเรียกธุรกิจเชิงรับ ข้อดีธุรกิจเชิงรับก็คือจะไม่เจอคำปฏิเสธครับ เพราะคนที่เดินเข้ามาเขาตัดสินใจจะซื้อบริการจากเรา 100% มันเลยไม่มีปัญหา ไม่เจอคำปฏิเสธ แต่ข้อเสียธุรกิจเชิงรับ ไอ้ธุรกิจเชิงรุกครับ ก็คือมันเป็นการที่เราต้องเดินไปคุยกับเพื่อน เดินไปคุยกับคนรู้จัก เพื่อนเราคนรู้จักเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามึงมาชวนกูเนี่ย มึงต้องได้ประโยชน์อะไรแน่ๆเลย เขากลัวเขาเสียประโยชน์ เขากลัวโดนการเอาเปรียบ นั่นแหละครับคือหลักๆก็คือ 1 กลัวโดนเอาเปรียบครับ เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจที่ถูกต้องเราสามารถตัดปัญหาแก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยกระบวนการของการเปิดใจมันจะเป็นเทคนิคของการเปิดใจซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราค่อยมาเรียนรู้เพิ่มเติมเอา ถ้าเราเปิดใจเป็นนะครับปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นทั้งหมดไอ้6ข้อ7ข้อเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นสักข้อเลยครับถ้าเราเปิดใจได้ดี แต่ถ้าปัญหาทั้งหมด7ข้อที่เกิดขึ้นเนี่ย เหตุผลเดียวครับที่ปัญหาเกิดคำถามเกิดจากการที่เราเปิดใจเพื่อนไม่ดีพอเขาไม่พร้อมจะฟังแต่เราอยากจะให้เขาฟังในขณะที่เขาไม่อยากจะฟัง มันก็เลยเกิดคำถามอาจจะเป็นคำถามตีรวนคำถามกันตัวเองเป็นคำถามที่เขาไม่อยากจะฟังเรา มันเลยเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าใจธุรกิจเปิดใจได้ดีคำถาม7ข้อไม่เกิดครับ ไม่เกิดขึ้นเลย แชร์ลูกโซ่ไปละเรื่องโดนหลอกรวบไปแล้วนะครับ ไม่ชอบงานแบบนี้เลยไม่ชอบคุยกับคน ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ วันนี้เนี่ยถึงเราจะไม่ทำโปรเจกต์ทีแต่ทุกคนยังคงต้องมีอาชีพทุกคนยังคงต้องทำงานอยู่จริงไม่จริงครับ
จริง
จริง ถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเปิดร้านเสริมสวยเหมือนพี่ปูอย่างเงี้ย พี่ปูต้องอธิบายกับลูกค้าไหมพี่
ต้องค่ะ
ต้องเชียร์ขายของไหมครับพี่
เชียร์
ต้องเชียร์ ต้องพูดคุยต้องอธิบายต้องเชียร์นี่คือโครงสร้างธุรกิจ ใครทำธุรกิจทำมาค้าขายต้องทำแบบนี้หมดครับไม่มีไม่ทำ ยังไงก็ต้องพูดยังไงก็ต้องอธิบาย หรือคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวบางคนทำงานประจำอย่างเงี้ย อย่างพี่สมจิตทำงานประจำอยู่ไหมครับตอนนี้ ยังทำอยู่พี่สมจิตก็จะมีหัวหน้างานซึ่ง เราก็ต้องคอยอธิบายเรื่องงานของเราให้กับหัวหน้างานให้กับผู้จัดการให้กับหัวหน้าเราฟัง เฮ้ยสมจิตตรงนี้เป็นยังไงเรียบร้อยยังอ๋อเป็นอย่างนี้นะครับพี่เป็นอย่างนี้นะครับหัวหน้า1 2 3 4แล้วก็ต้องอธิบายเหมือนกัน อธิบายดีหัวหน้าก็ไม่ด่า ถ้าอธิบายไม่ดีอธิบายไม่ถูกเป็นไงครับ โดนกินหัวครับ ไม่ว่าจะทำโปรเจกต์ทีหรือไม่ทำโปรเจกต์การพูดคุยเรายังคงต้องเกิดอยู่เสมอครับในทุกๆวัน นี่คือเรื่องจริง แต่วันนี้ครับ ในเมื่อมันทุกอาชีพมันต้องมีการพูดคุยแต่พูดคุยยังไงให้เรามี 200,000 ใน5 เดือนพูดคุยยังไงให้คนที่เขาคุยกับเราเขามี 200,000 ใน5 เดือนเหมือนกันกับเรา มันเป็นคุณค่าที่มันต่างกัน เพราะฉะนั้นในการที่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบงานแบบนี้ไม่ชอบคุยคนเรื่องเดียวเขาไม่เข้าใจครับ เขาไม่เข้าใจถ้าเขาเข้าใจไม่มีใครไม่คุย ถ้าคุยกับคนพี่มี 200,000 ใน5 เดือนได้คนที่พี่คุยด้วยเขาก็มี 200,000 ใน5 เดือนได้ มีใครเสียประโยชน์ไหมพี่ ไม่มีมีแต่เขาจะมาขอบคุณเราอีกทุกเทศกาลทุกที่เขาไปเที่ยวมาเขาจะมีของฝากติดไม้ติดมือมา บ่อยๆจนเราพอแล้วพี่กบไม่ต้องมาแล้วพี่เนี่ยสตรอเบอรี่เมื่อกี้จะมาทำไมเนี่ย มากี่ทีก็มาตลอด เนี่ยขนาดยังไม่ 200,000 นะ ถ้าเกิด 200,000 เนี่ยไม่หอบเพชรหอบพลอยมาฝากเลยครับเนี่ย
เขา
เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการไม่ชอบคุยกับคนไม่ชอบงานในเรื่องเดียวเขาไม่เข้าใจ เขาไม่รู้ความหมายครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะทำโปรเจกต์ทีหรือไม่ทำโปรเจกต์ทุกคนมีอาชีพของตัวเอง และในทุกๆอาชีพผมยืนยัน 100% เรายังคงต้องพูดคุยต้องอธิบายอยู่เสมอ แต่วันนี้เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ครับว่าเราจะพูดยังไงให้ตัวเรามี 200,000 จะพูดยังไงให้คนที่เราคุยด้วยเขามี 200,000 แล้วส่งต่อคนละ 200,000 200,000 200,000 ได้ คุณค่ามันต่างกัน ประโยชน์มันแตกต่างกันนะครับ ได้ก่อนค่อยมาชวน ได้ก่อนค่อยมาชวนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่คำถามครับ บอกเลยครับ อันนี้ไม่ใช่คำถาม
การปฏิเสธ
เป็นข้ออ้าง เป็นการปฏิเสธ เป็นการกันตัวเอง คำถามนี้เกิดขึ้นเรื่องเดียวครับ เราเปิดใจไม่ดี เราไม่ได้เปิดใจครับ ข้อนี้บอกได้เลยครับ ไม่ใช่คำถาม เป็นข้ออ้างกันตัวเอง เพราะเราไม่ได้เปิดใจเขาก่อน เขาไม่พร้อมจะฟัง คนไม่พร้อมจะฟัง ไม่อยากฟังคิดว่าเขาจะฟังไหมครับ
ไม่
ไม่ฟัง ถึงเราพูดไปใจเขาก็ลอยไปไหนก็ไม่รู้ เราพูดไปเขาก็เขี่ยโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ยินหรอกครับ สุดท้ายเป็นไง มึงได้ก่อนแล้วกัน ค่อยมาชวนกู ได้ยังมึงอ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น เป็นคำพูดลักษณะที่แบบทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ เรื่องเดียวครับ ถ้าจะไม่เจอคำถามนี้นะ เปิดใจก่อนครับ ถ้าเปิดใจได้คำถามนี้ไม่เกิด แล้วก็การทำโปรเจกต์ที ถ้าเปิดใจไม่ได้ เราไม่คุยโปรเจกต์ทีกับใครทั้งสิ้น บอกได้เลย เปิดใจไม่ได้ไม่ต้องคุยครับ เอาไว้ให้เรามีรายได้เพิ่มเราค่อยกลับมาคุยใหม่คำถามสำคัญของน้องออม จะทำยังไงให้6คนน่ะทำเหมือนกันกับเรา ถ้าตัวเรากับเพื่อนเราและทุกๆคนที่รู้จักเราสามารถมีได้เพิ่ม 200,000 ในระยะเวลา 5 เดือนแล้วเป็น 9 ล้านใน 8 เดือนได้ ชีวิตเรากับเพื่อนเราจะเป็นยังไงบ้างพี่สมจิต ถ้าเรามีเพิ่มสัก 200,000 สัก 9 ล้าน ชีวิตเป็นไงพี่
ดีกันหมด
พี่คิดว่าตัวพี่กับทุกๆคนต้องการผลลัพธ์แบบนี้ไหมครับ
ต้องการ
ต้องการ ไม่มีใครไม่ต้องการหรอก เขาต้องการ แต่เราไม่มั่นใจว่า 6 คนเนี่ยเขาจะทำเหมือนกันกับเราหรือเปล่า ทำยังไงให้ 6 คนทำเหมือนกันกับเรา 6 คนน่ะเขาพร้อมจะทำ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ 6 คนครับ ปัญหาอยู่ที่ตัวเรา เราบอก 6 คนได้เคลียร์ครับว่าการจะมี 200,000 มี 9 ล้านก็ทำอยู่แค่นี้ เราเคลียร์เขาไม่ได้ คำถามนี้เลยเกิด ถ้าพี่ปารู้ว่าทำอยู่แค่นี้ชวน 6 คนสร้างยอดเดือน 600 แล้วทำแค่นี้ทุกคนทำเหมือนกัน 5 เดือนได้ 200,000 ชัวร์ๆพี่ปาทำได้ไหมพี่
ทำได้
ทำได้ทุกเดือนไหมครับ
ทุกเดือน
ต้องให้พี่มะลิโทรตามไหมครับพี่
ไม่
ไม่ ปัญหาข้อนี้เกิดเรื่องเดียวที่บอกว่าทำยังไงให้6คนทำเหมือนเราเราเคลียร์6คนไม่ขาดเคลียร์6คนไม่จบ6คนไม่เข้าใจโปรเจกต์ที่6คนไม่เชื่อโปรเจกต์ที่เขาเลยไม่ทำเพราะฉะนั้นวิธีแก้คือตัวเราเข้าใจต้องไปบอกเขาว่าโปรเจกต์ทำอยู่แค่นี้จริงๆจนเขาเคลียร์จนเขาเข้าใจจนเขาเกิดความเชื่อมั่นต้องเคลียร์ครับเคลียร์จบคือจบแล้วไม่ต้องตามครับทีนี้ไม่ต้องคอยตามยอดไม่ต้องคอยตามความประชุมไม่ต้องคอยตามเข้ากูปัญหาพวกนี้จะไม่เกิดเลย6คนเขาพร้อมจะทำอยู่แล้วเพราะเขาถ้าเขารู้ว่าทำแล้ว5เดือน200,000แล้วมี9ล้านได้ไม่มีใครไม่ทำหรอกครับแค่เดือนละ600ทำทุกคนวันละ20 บาทเองปัญหาเรื่องเดียวคือเราเคลียร์ไม่ขาดเราไม่รู้วิธีเคลียร์ถ้าเคลียร์เสร็จปุ๊บไม่มีใครไม่ทำเดือนละ600ทำได้ไหมครับพี่มะลิ
ทำได้
ทำได้ต้องมีใครโทรตามซื้อของไหมพี่ไม่มีเนี่ยพร้อมใจกันเหมารถตู้มาเนี่ยเห็นไหมครับเพราะรู้ว่าเห็นว่ามันเป็นไปได้เชื่อว่ามันทำได้แค่อยากจะมาได้ข้อมูลเพิ่มว่าจะต้องทำไหน1 2 3 4ใช่ไหมพี่
ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องราวโปรเจกต์ที่จบแล้วนะครับอ่ะเป็นการพูดคุยกันดีกว่า